สวัสดีค่ะทุกคน แล้วตอนนี้นะคะ เก๋ก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ค่ะ ขอแนะนำ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ DDi ทู Wheel Drive รถปี สองพันสิบหก รถสวยค่ะสภาพเกรด A จากศูนย์รถยนต์โตออโต้คาร์ค่ะ ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ต้องบอกว่ารถสวยค่ะสภาพเกรด A กระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ช่องลมด้านหน้าก็จะเป็นสีเทา ไฟหน้านะคะจะมาในรูปแบบของโปรเจคเตอร์ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ Daylight แอล อี ดี รวมไปถึงมีกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกด้วยค่ะ มาดูกันว่าเจ้าคันนี้รถปี สองพันสิบหก เครื่องยนต์สภาพจะเป็นยังไง มาดูเครื่องยนต์กันเลยค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ นะคะ สามพัน ซีซี นั่นเอง เป็นตัว ดี ดี ไอ ตัวนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า คือเราจะให้ดูสภาพเครื่องยนต์ว่าผ่านการใช้งานมากน้อยแค่ไหน สภาพเป็นยังไง มีการเปลี่ยนอะไรอะไรหรือเปล่า คือต้องบอกว่าเนี่ยเราไม่ได้มีการถอดการเปลี่ยนตัวเครื่องนะคะ สภาพเดิมๆ เกียร์ไม่เคยโดนผ่านะคะ หรือว่าจะเป็นตัวน็อตต่างๆนะคะ น็อตก็ยังอยู่สภาพเดิมๆ กิ๊บๆแบบนี้เห็นปะ ไม่แบบน็อตไม่เคยแบบผ่านการถอดนะคะ เม็ดอาร์คแต่ละจุดถ้าเป็นก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะเขาก็จะดูตัวเม็ดอาร์ค อีซูซุนะคะ หรือว่าจะเป็นคำเตือนมอกนี่ ข้อมูลจากโรงงานยังอยู่แบบนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลย รถสวยค่ะ สภาพเกรดเอต้องบอกว่าทางเราเนี่ยคัดสรรรถทุกคันมาอย่างดีค่ะ รับรองว่าถ้าคุณมาดูรถจริงเนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน มาดูกับตัวล้อแม็กกันต่อเลย ตัวนี้จะเป็นแม็กแบบ ลายเท่มากคุณขา เป็นแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เดิมๆจากทาง Isuzu ค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ อีกหนึ่งจุดที่เราอยากจะให้คุณได้ดู น็อตนะคะ ซับในประตูก็สภาพเดิมๆเลย แอบเห็นเพจด้านข้าง แล้วก็ MU-X แบบนี้ แล้วก็คันนี้ก็จะมาพร้อมกับบันไดขึ้นด้านข้างด้วยนะคะ สะดวกสบายในเรื่องของการขึ้นลง นี่ สีนี้คือจะบอกว่าได้ความภูมิฐานได้ความหรูหรานะคะ มาดูด้านหลังกันต่อเลยสำหรับด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นแบบไฟเบรกดวงที่สาม โดยพื้นฐานทั่วไปอะเอาง่ายๆ กระจกก็เป็นระบบไร้ฝ้าที่ปัดน้ำฟงน้ำฝนต่างๆนะคะ แล้วก็คันนี้จะได้กล้องมองหลัง เปิดด้านหลังกันสักนิดนึงนะ มาดูด้านในค่ะ ด้านในนี่ก็ นับจากข้างหลังตรงนี้ก็จะมีเป็นไฟโซนด้านหลัง แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นช่องเสียบ ไฟ สิบสอง โวลต์ตรงนี้นะคะ ข้างในจะเป็นที่นั่งทั้งหมด สาม แถวค่ะ แล้วคุณสามารถพับเบาะเป็นพื้นเดียวกันได้แบบนี้เลย ขึ้นไปนั่งคุณก็แค่ดึงขึ้น ง่ายๆแค่นี้จบนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปชมด้านในตัวรถกันต่อไปค่ะ และนี่เราก็อยู่ด้านในตัวรถนะคะ ด้านในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลยค่ะ สภาพคือดูใหม่มากๆค่ะคุณขานะคะเบาะที่ได้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีดำไม่มีรอยขาดรอยแตกนะจ๊ะ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้ สะดวกสบายปรับหน้า ด้านหน้าถอยหลังแบบนี้ได้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction นะคะก็เชื่อมต่อบลูทูธกับสมาร์ทโฟนได้มีตัว cruise control เป็นตัวควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ด้านซ้ายตัวหน้าจอจะเป็นหน้าจอ touch screen แบบนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้รองรับแผ่น ซี ดี แผ่นดิสต่างๆ ปิดแบบนี้เลย แอร์เป็นระบบดิจิตอลค่ะ ปรับระดับอุณหภูมินะคะ หรือถ้าปรับระดับความแรงของลมมีที่ไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลังปรับโหมดต่างๆ ได้แบบนี้ค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วแบบนี้เลย ช่องเก็บของต่างๆ เอ้ย แล้วก็ด้านหน้านะคะ ช่องเก็บของด้านหน้าก็จะมีเป็นช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้อีกหนึ่งจุด แล้วก็ช่องเก็บเอกสารแบบนี้ค่ะ แล้วก็ MU-X เนี่ยเขาก็จะมีเป็นจุดด้านหน้าอีกหนึ่งจุดเอาไว้เก็บของด้านนี้ได้นะคะ นี่คือโซนด้านหน้าค่ะคุณ เดี๋ยวเกดจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความพิเศษโซนผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และนี่คือแถวที่สองค่ะคุณขานะคะอ่ะให้ดูสภาพตัวเบาะก่อน มีร่องรอยของการผ่านการใช้งาน แต่ว่าเบาะก็ถือว่าสภาพสมบูรณ์ค่ะ ก็คือยังไม่มีรอยขาดรอยแตกนะคะ ก็ค่อยได้ดึงออก ก็จะแน่นนิดนึงฝืดๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นที่วางแขนเป็นที่วางแก้วได้นะคะ อย่างแรกให้ดูก่อนไฟเนี่ยเขาจะเป็นแยกส่วนซ้ายขวาแบบนี้นะคะ มีแอร์ของแต่ละแถวแยกซ้ายขวานะคะ และนี่คือความพิเศษค่ะกับตัวหน้าจอมอนิเตอร์แบบนี้ค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับจอด้านหน้าได้นะคะ เวลาคุณเล่นแผ่นซีดงซีดีต่างๆ คุณก็สามารถเชื่อมต่อมาจอนี้ ขยับลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีเป็นตรงนี้ค่ะ ที่แขวนของรองรับน้ำหนักได้ สี่ กิโลกรัม มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่องด้านล่าง แล้วก็ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ด้านล่างแบบนี้นะคะ สมกับที่ว่าเป็นรถอเนกประสงค์เอาไว้แบบเดินทางไปไหนตอนไหนระยะไกลได้สบายๆค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ เอ็ม ทู เอ็ม ด้วยก็คือเป็นราคาพ่อค้าแต่พ่อค้า คุณจะได้รถสวยค่ะสภาพเกรด A ในราคาถูก คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นาน สอง ปี มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ คุณจะเดินทางไปไหนทั่วประเทศก็แล้วแต่เกิดเหตุฉุกเฉินเกิดเหตุไม่คาดคิด คุณสามารถติดต่อ call center ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญใครกังวลในเรื่องของการผ่อนตอนนี้เรามีโปรช่วยผ่อนนาน สิบ เดือนขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และยังเลือกระยะการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน ลูกค้าที่ไม่มีเครดิตนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้รับดอกเบี้ยพิเศษเช่นเดียวกัน ใครสนใจคันนี้อย่ารอช้านะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ศูนย์รถยนต์โต ออโต้คาร์ของเราค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าเรายังมีรถให้เลือกอีกเยอะนะคะ ใครที่บอกว่าสนใจเป็นแบบรุ่นอื่น ประเภทอื่นๆ เราก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งอีโคคาร์รถกระบะ รถตู้นะคะหรือจะเป็นรถหรูเรามีให้เลือกเยอะแยะมากมายค่ะ สามารถที่จะดูรีวิวเพิ่มเติม ผ่านทางช่อง YouTube ของเรากันได้กับ โต ออโต้คาร์ Channel เข้าไปกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กันแชร์ด้วย อีกหนึ่งช่องทางนะคะกับโต ออโต้คาร์ของเรานี่ก็คือ TikTok สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาละคลิปนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหากับรถครอบครัวรถเจ็ดที่นั่งหรือว่ารถอเนกประสงค์ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆเลยกับ Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ DDi ทู Wheel Drive รถปี สิบหก เจอกันได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.